สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ BKK RevZone ที่นี่เราไม่ได้พูดแค่เรื่องรถยนต์ แต่พูดถึงประสบการณ์การขับขี่อย่างแท้จริง ถ้าคุณยังไม่เคยเป็นสมาชิกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Isuzu MUX 2025 รถ SUV ที่มาพร้อมพลังความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง ดีไซน์ของ MUX ใหม่ดูทันสมัย และแข็งแกร่งกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า bi-LED และเส้นสายตัวถังที่ดูมั่นใจมิติตัวถังยาวเกือบ 5 เมตร กว้างเกือบ 2 เมตร และสูงกว่า 1.8 เมตรทำให้ภายในกว้างขวางนั่งสบายทุกที่นั่ง เครื่องยนต์มี 2 รุ่นให้เลือกรุ่นแรก คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1.9 ลิตร ให้กำลังแรงม้าถึง 148 แรงม้า และแรงบิด 350 นิวตันเมตร ส่วนอีกรุ่นคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงถึง 190 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ทั้ง 2 รุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองดี ภายในของ MUX นั้นโดดเด่นด้วยที่นั่ง 7 ที่นั่งที่นั่งแถวกลางและแถวหลังมีพื้นที่กว้างขวาง รุ่นท็อปมาพร้อมเบาะหนังที่มีระบบปรับความร้อนและระบบปรับไฟฟ้า ทำให้ทุกการเดินทางสบายยิ่งขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา และระบบเสียง 8 ลำโพงเพิ่มความเพลิดเพลินให้ทุกการเดินทาง ในเรื่องความปลอดภัย Isuzu ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ช่วยหยุดรถเมื่อตรวจพบสิ่งกีดขวางพร้อมช่วยเลี้ยว ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ปรับตามรถคันหน้า ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดบอดและเตือนรถข้ามทางด้านหลัง รวมทั้งกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาที่ช่วยให้คุณมั่นใจทุกการขับขี่ รุ่น X-Terrain มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Terrain Command พร้อมโหมดลุยต่างๆ รวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายและความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3.5 ตันเหมาะสำหรับการลุยทุกเส้นทางและการผจญภัยแบบเต็มรูปแบบ ราคาของ MUX 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านบาท และรุ่นท็อปมีราคาสูงกว่าพร้อมการรับประกันนานถึง 6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมแผนบริการดูแลรถ 5 ปีทำให้คุณมั่นใจได้ในทุกการใช้งาน ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะความหรูหราเทคโนโลยีทันสมัย และพร้อมลุยทุกสภาพถนน Isuzu MUX 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนของ MUX มากที่สุดและกดติดตาม BKK RevZone เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชมขับขี่ปลอดภัยขับขี่อย่างชาญฉลาดแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ